นะครับพี่น้องมาเบิ่งสไตล์การเล่นของปากแดงครับ เจ้าปากแดงครับนะครับ เสียงก็บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องเสียงก็ พอฟังครับ ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ริ้วตันครับ ริ้วตันครับผมตันตึกพี่น้อง เอา ครับพี่น้อง ทนความหมานไว้ดีครับพี่น้อง ขันคือยังว่าเป็นตะขึ้นตะเข่าเนี่ยครับพี่น้องเข่ามาปุ๊บก็มาเกาะสายบนนี่ครับ พอเกาะสายบนแล้วก็ เลี้ยวลงมาสายล่างครับสายล่างก็โดดแล้วพี่น้อง ไว้ขนาด เข่าเทียบไปเหยียบรถครับ เอาครับเดี๋ยวผมเอาลงบัดนี้ เอา ไปปล่อยปากแดงเล่นก่อน ผมว่าจะบ่ขึ้นครับโอ้ยตั้งโดนครับ นี่อยู่ในป่านี่ครับนี่อยู่ในป่าใกล้ๆในป่าในโกดังนะครับ พอขึ้นมาเลยครับบ่ปากบ่เถียงครับริ้วใส่ค้อนเลยครับพี่น้อง โดดต่ำรถเอ้า บาดนี้เดี๋ยวก็ลงมาเบิ้งครับบาดนี้ ครับพี่น้องเอาลงครับบาดนี้ ไม่รู้ครับว่าเป็นตัวเสียงใหญ่เสียงน้อยครับเพราะว่านกเรื่องนี้มีสองตัวครับ ตอนผมมาจอดมันเหี่ยอยู่สองตัวเสียงใหญ่ตัวหนึ่งครับเสียงน้อยตัวหนึ่งครับเดี๋ยวผมมีถ่าฟังเบิ่งว่า ตัวใดอยู่ ถ้ามันตัวเสียงน้อยติดนะครับเลี้ยงเลยได้ตรงตัวนี้เสียงห้องนะครับตัวเสียงน้อยๆห้อง ใส่เวลากะ นกเขารวมใส่เวลาประโดนครับพี่น้อง ปากแดงครับ เจ้าปากแดง ใจเย็นลูกใจเย็น ตัวเสียงหน่อยครับพี่น้อง ตัวผู้ครับตัวเสียงน้อย สนับปีกยางงามเลยตัวเสียงใหญ่เหียกนี่ครับนี่ ได้ยินแล้วครับนี่เสียงใหญ่เหียกนี่ครับ นั่นตกโตอยู่ครับเอา เร็วปากแดงลูกเอาลูกเร็ว เอา เอา เร็ว คู่ เอาครับบัดนี้ปลดพี่น้อง หัวรถมารถมาเล่นเล่นเล่น โอ้เร็วเถอะล่ะ นะครับพิงไว้กัน ตัวเสียงน้อยครับพี่น้องตัวเสียงใหญ่ ยังเหียกอยู่ข้างในพุ่น เบิ่งลายพี่น้องเบิ่งลายเห็นลายปะโอ้ลายงามขนาดนกตัวนี้ จะตีไหมล่ะลูกเนื้อดิ้นแห้งแน่ล่ะ พุ่นนะครับลายปีกพี่น้องสนับปีกพุ่นนะเห็นปะ สนับปีกย่างงามแล้วครับพี่น้อง ปูด นกก็ยังไม่แข้งขาใหญ่ยักษ์เลยพี่น้อง ปัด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  มีคารมครับตัวนี้ครับคารมดีเลยครับ ให้ขนาดเพิ่น มาหอดบ่ได้เหียกได้คู่ยัง เลี้ยวลงรถ อย่ากำมาเลย ปีกแตก โอ้ขนาดนกตัวนี้พี่น้องแข้งขาไหมปอดเบิ่งแข้งขา ไม่ได้ตั้งไว้นะครับพี่น้อง พุ่นน่ะ แข้งขาบอกง่ายครับนี่ใหญ่สั่นๆซะละบัดนี้เบิ่งเนี่ยเห็นปะ ใหญ่เลยเด้พี่น้องพุ่นน่ะทั้งใหญ่ทั้งสั่นนะพุ่น พุ่นน่ะนิ้วตรงนิ้วตีนนะครับ เอาลูกเอาเร็วทับหัว เอา ทับ เอามาเนี่ย นี่แหละครับสไตล์ครับที่เป็นที่แหละปากแดงครับผม แต้มที่10ของปากแดงครับ แต้มไป10แล้วครับพี่น้อง เอาครับ รอรุ่นนี้ครับ